เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Beyound Depth วันนี้ครับอยู่กันใน part ที่ 3 กันแล้วนะผมสำหรับ part นี้คือ part ที่ผมจะมาทำการอัปเกรด เจ้าตัวของตัวผมนั่นเองนะครับผมจะอัปเกรดให้ผมมีชุดเกราะเพชรทั้งตัวเลยนะผมแล้วก็นี่ครับพวก pickaxe หรือว่าขวานเลยพวกนี้ผมก็จะอัปเกรดให้กลายเป็นเพชรให้หมดเลยนะผมซึ่งวิธีการที่ผมจะทำการ craft ชุดเกราะเพชรได้นั้นผมต้อง craft เจ้าตัวของชุดเกราะเหล็กก่อนนะผมอย่างแรกผมคือผมต้อง craft เจ้าตัวนี้ก่อนนะคือ mechanical mixer ซึ่งวิธีการทำก็คือเราต้องใช้กังหันน้ำนะซึ่งกังหันน้ำวิธีการ craft ก็คือเราต้องกดนี่อันเล็กก็ใช้ไม้เรียงรอบสิ่งที่เรียกว่า shaft นะครับผม shaft ก็คือต้องใช้ andesite alloy ซึ่ง andesite alloy ก็มาจากนี่มาจาก andesite บวกกับแร่ iron nugget นะนี่ไงครับผม andesite alloy โหมีอยู่29อันให้ตายเถอะแต่ก็ได้อยู่นะนี่ครับผมแล้วเราก็ craft เลย andesite alloy ปุ้งนี่มาได้มา14อันนะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่อันนึงแล้วก็ craft เป็น shaft เลยนี่ได้ shaft มา8อันแล้วเราก็ต้องเอาไม้มาเรียงรอบล้อมรอบนะครับผมนี่มาเรียงแบบนี้ ผมใช้กังหันน้ำประมาณ3อันนะซึ่งผมจะ craft ประมาณ3อันนะนี่ครับผมพอเราได้กังหันน้ำมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาไป craft ต่อนะแล้วก็เอาไม้ไปเรียงล้อมรอบต่อครับผมกลายเป็นกังหันน้ำอันใหญ่นะซึ่งมันจะให้ความเร็วกับเครื่องยนต์เราได้มากเลยนะผมนี่เดี๋ยวจะไปแปะประมาณตรงนั้นแล้วกันไกลๆประมาณกลางน้ำตรงนั้นนะครับต่อไปต้องหยิบถังน้ำครับผมแล้วก็บล็อกไม้อีกสักส่วนหนึ่งประมาณ24อันก็พอนะ นี่ก็วางแบบนี้2 3นี่วางแบบยื่นออกมาแบบนี้ครับผมแล้วผมก็จะทำการวางเจ้าตัวของ กังหันน้ำแบบนี้ ปุ๊บอ้าวเฮียนี่ครับผมนี่เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะแล้วก็วางต่อไปเลยครับผมอีก3อันนี่แล้วหลังจากนั้นครับผมเราก็จะทำการใส่เจ้าตัวของถังน้ำลงไปนะเพื่อให้มันหมุนได้นะผมก็คือวางให้น้ำมันไหล ลงมานะทำให้ไอ้เครื่องจักรนี้มันหมุนนะเรียบร้อยครับผมแล้วเราก็จะวางน้ำตรงนี้นะนี่วางน้ำตรงนี้นะบล็อกนี้ปุ๊บนี่เห็นไหม เรียบร้อยได้ advancement ด้วยว่ะพอหลังจากที่เราวางเจ้าบล็อกน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมหลังจากนั้นผมก็จะทำการขุดไม้พวกนี้ออกให้หมดนะเพื่อไม่ให้เป็นการที่มันแบบเกะกะเครื่องจักรเกินนะผมนี่ทุบออกให้หมดเลย แล้วท่านผู้ชมครับพอหลังจากที่เรา craft สิ่งที่เรียกว่ากังหันลมกังหันน้ำได้เสร็จนะครับอย่างต่อไปที่เราต้องเตรียมก็คือเราต้องเตรียมทางด้านของเฟืองครับผมนี่เฟืองใหญ่เฟืองเล็กนะนี่ครับผมแล้วก็ craft ปุ๊บเรียบร้อยเราได้เฟืองมาเฟืองใหญ่เฟืองเล็กพอๆกันแล้วนะอย่างต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมบล็อกสี่เหลี่ยมนั่นเองนี่ครับผมบล็อกนี้ Andesite Casing นะผมเราต้องเอานิ้วนะครับผมถือ Andesite Alloy แล้วก็ไปคลิกกับท่อนไม้ที่ขูดเปลือกออกนะผมมันก็จะกลายเป็นบล็อกนี้นะ Andesite Casing นะครับผมเข้าสู่ part การตัดไม้สักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับผมหลังจากที่เราได้ไม้มาก็พอสมควรนะผมเดี๋ยวผมจะแบ่งครึ่งแล้วกันเอาสัก7ท่อนแล้วกันนะผมวาง ปึ๊บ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 แบบนี้นะผมแล้วเราก็จะทำการขูดเปลือกมันออกนะนี่ขูดเปลือกแบบว่าเดือเปลือกเลยนะแล้วเราก็ทำการเอาเจ้า Andesite Alloy คลิกขวาที่มันครับผม แบบ โอเคครับท่านผู้ชมคือปัญหาเกิดแล้วก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเอา Andesite Alloy นี่คลิกขวาเจ้าตัวพวกท่อนไม้พวกนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันเหมือนเป็นไม่ใช่ท่อนไม้ที่มันกำหนดไว้อะ นั่นผมก็จะใช้ต้นโอ๊กแล้วกันนี่แต่ว่าผมได้ปลูก sapling ไปแล้วนะนี่ครับผมแต่ว่า sapling มันก็ต้องรอโตเพราะฉะนั้นผมจะใช้ bone meal ในการปลูกให้มันโตแล้วแล้วกัน นี่ bone meal 55 อันเลยเฮียมาโป๊ะไปเร่งโตบอกเลย ปึ๊บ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 นี่ มา อันนี้แล้วก็อันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว มา ได้เวลา Jack the Lumber Co กันเลยนะครับผมไป นี่ครับผมได้ไม้ oak wood log มาแล้วนะมาครับผมเดี๋ยววางประมาณ6อันแล้วกันเพราะว่า andesite alloy ผมมีแค่6อันนะ นี่แล้วก็ขูดเปลือก เรียบร้อยหลังจากนั้นก็คลิกขวาที่มันได้เลยครับ นี่มันก็จะกลายเป็น Advancement เนี่ยผม The Andesite Age กดปุ๊บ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 นี่ได้ประมาณ6อันประมาณนี้แล้วกันจริงๆน่าจะไม่พอนะผมว่าเพราะว่าน่าจะต้อง craft เยอะกว่านี้นะแต่เอาแค่นี้ก่อนครับเพื่อแบบเป็นการสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะไปวางกันเลยไหนวะ นี่ครับผมแม่งอยู่โคตรไกลเลยเฮียกูจะวางไงวะเนี่ยโอเคนะผมเดี๋ยวผมต้องไปหาเจ้าตัวของฟันเฟืองมาเพิ่มว่ะไม่ใช่ดิเจ้าตัวของ กังหันน้ำนะเพราะว่า พื้นมันอยู่แค่นี้ผมไปต่อสักไกลเลยผมต้องต่อให้ฟันไอ้กังหันน้ำเนี่ยมันขยับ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 เข้ามาให้มันอยู่ใกล้ๆฝั่งนะผมมันจะได้ต่อเจ้าพวก ฟันเฟืองอะไรพวกนี้ง่ายนะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมไปหา Andesite Alloy ก่อนแม่งไม่พอ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้โอกาสลงเหมืองไปเลยแล้วกันครับผมในตัว ขอหยิบเฮ้ยนี่ไงโอ้มี sharp อยู่แม่งไงกูจะเตรียมทำไมวะ โอเคครับมาเรามี sharp อยู่แล้วไม่ต้องลงเหมืองแล้วครับ4อันแล้วก็วางปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็วางต่อมาจากอันนั้นเลยครับผม4อัน นี่วางออกมา วางแบบนี้1 2 3 4นี่โหโคตรหนาเลยนี่วาง4อันนะครับผมแล้วก็ต้องวางถังน้ำอีก4ถังปุ๊บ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 ต่อยาวมานะโอเคทุบอันนี้ออกก่อน มาครับผมเดี๋ยวเราทำการวางเจ้าตัวของฟันเฟืองกันเลยดีกว่านี่เตรียมพร้อม ใหญ่นี่ครับต้องวางอันใหญ่ก่อนนะผมแล้วก็วางอันเล็ก ปุ๊บ แล้วก็วางอันใหญ่ทับอันเล็กนะแบบนี้แล้วก็ต้องวางอันเล็กตรง นี้ซึ่งมันจะวางไม่ได้นะผมวิธีการที่จะทำให้วางได้คือเราต้องใช้นี่ครับผม Andesite Casing วางแบบนี้ แล้วเราก็วางอันเล็กแบบนี้นี่ครับผมแล้วเราก็ทำสลับมาเรื่อยๆแบบนี้นี่มันอาจจะผมอธิบายค่อนข้างงงนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับนี่แล้วก็วางอันใหญ่ตรงนี้ ปุ๊บ อ๋อมันวางไม่ได้แล้วครับผมโอเคมันจะสุดที่ประมาณอันนี้นะโหแต่ว่ามันก็ดูโคตรเร็วโคตรแล้วนะดูดิ บอกเลยว่าโคตรอย่าง Fast and Furious มูลงตันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันพอเราได้แบบนี้เสร็จใช่ไหมผมขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะต้องเปิด quest นะครับผมไม่งั้นผมจะทำไม่ได้นี่แล้วก็ craft เจ้าตัวของ เครื่องปั่นนะครับผมนี่ mix stuff อุปกรณ์ผสมซึ่งวิธีการ craft นี่ทำงี้ครับผมก็คือใช้ฟันเฟืองบวกกับ Andesite Casing บวกกับ Winch ซึ่งมาจากนี่ Andesite Alloy 2 อันพร้อมกับ แผ่นเหล็กอีก 5 แผ่นนะครับผมซึ่งวิธีการทำก็คือนี่ต้อง craft เจ้าตัวของเครื่องอัดนะครับผมนี่เพื่อจะครับเพื่อจะให้มันบดให้มันเป็นแผ่นนะโอเคมาเรามา craft บล็อกเหล็กกันเลยครับโป๊ะแล้วก็เรียงแบบนี้นี่ได้มาแล้วครับผมเครื่อง mechanical press นะครับผมก็คือเครื่อง บดนั่นเองแล้วเราก็วางตรง นี้ไปเลยนี่มันก็จะหมุนเร็วโคตรๆนะหลังจากนั้นครับผมเราก็จะวาง แผ่นที่มันใช้ไว้กดนะก็คือนี่ครับผมเราต้อง craft ทางด้านของ depot นะผม depot อันนี้ก็คือ craft ง่ายๆก็คือใช้ andesite alloy บวกกับ andesite casing โอเค andesite alloy นี่แม่งหายากสัตว์เลยว่ะเพราะว่าบ้านผมไม่ค่อยมีเลยนะมีแค่เนี่ยมีอยู่ก้อนนึงเอง andesite ผม เฮ้ยมีอยู่โอเคโอเคได้พอประทังได้อยู่ครับแล้วก็ใช้บล็อกเหล็ก2อันมา craft เลยอย่างน้อยก็ได้สักก้อนวะนี่ผมได้แล้วก้อนหนึ่งแล้วก็ใช้ andesite alloy ใช่ไหมเท่านี้เราก็จะสามารถ craft ได้แล้วครับนี่ได้แล้วแล้วก็ต้องเอามาวางใต้เครื่องนี้นะผมนี่ วางเลยปุ๊บระยะห่างต้องประมาณ1บล็อกตรงนี้นะผมนี่ก็คือ1 2 3 3บล็อกนะ ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องเอาแร่นะผมโยนใส่ไปตรงนี้นะแล้วเครื่องนี้ก็จะบดอัดให้นะครับก็คือทับลงมาตึ้งตึ้งตึ้งนั่นแหละประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาเหล็กครับผมไปบดประมาณ5ก้อนนะ นี่5ก้อนใส่ไปเลยครับนี่นะแล้วมันก็จะตีเหล็กแบบนี้เป็นไงบ้อง advancement บ้องนะครับผมเป็นไงบ้องตื้นนั่นเองได้แล้วนี่บด เสร็จเป็นที่เรียบร้อยได้แผ่นเหล็กแล้วครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเรามา craft เจ้าตัวของเครื่องปั่นกันเลยแต่ว่าต้องใช้ว่าต้องใช้ andesite alloy อันหนึ่งแม่งเอ้ยกูไม่เคยพอเลยเฮีย ผมจะลองไปขุดหาเพิ่มแล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวผมจะไปตามหา andesite alloy ก่อนดีกว่าเนี่ยผมหาตามในเหมืองก่อนนะเนี่ย เหมืองที่ผมเคยลงมาผมจำได้ว่ามันยังมีอยู่นะ ไปเดี๋ยวผม เตรียมอุปกรณ์แป๊บโอเคครับผมเจอทางลงนี่ผมจะลงไปแล้วนี่โหต่อขึ้นมาด้วยบล็อก andesite เลยว่ะนี่ครับผมทางลงไปโอเคผมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาขุดแร่ andesite alloy กันเลยดีกว่านี่ครับผมเห็นแล้วนี่ andesite ขุดเลยนะ มันใช้ทักษะของ vein mining ไม่ได้นะผมเพราะฉะนั้นผมจะต้องขุดทีละบล็อกนะ ไป เดี๋ยวเวลาขุดยาวๆบอกเลย โอเคนะผมตอนนี้ก็ได้ทำการขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่ได้ประมาณ3ชุดเอ้ยไม่ใช่2ชุดไอ้เหี้ยขาดบล็อกนึงโอเคนี่ได้ประมาณ3ชุดนะผมโอเคไป กลับไปเจอกันที่บ้านกันเลยเดี๋ยวมาทำต่อ วิท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมว่าผมจะกลับแล้วใช่ไหมแต่ผมมาสำรวจถ้ำเพิ่มเติมนะดูดิผมได้สิ่งที่เรียกว่า แว่น night vision ด้วยว่ะบอกเลยว่าโคตรดี บอกเลยว่าโคตรดีนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะสวมก่อนเลยนี่เราต้องใส่ตรงนี้นะผมโอเคหูดูดิมันทำให้เห็นแบบถ้ำสว่างขึ้นโคตรเยอะเลยนะ บอกเลยว่าโคตรอย่างดีนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะสำรวจต่อแล้วกันไว้เจอกันที่บ้านนะครับผม let's go โอเคนะผมก็ได้ทำการกลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะผมระยะเวลาจากที่ผมคัดเมื่อกี้ก็ค่อนข้างนานซึ่งเมื่อกี้ผมลืมบอกผมได้ผมน่าจะบอกไปแล้วล่ะนี่ผมได้ night vision ด้วยนะครับผมเมื่อกี้จากการไปสำรวจเหมืองเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ ของที่เราได้จากการสำรวจเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะนี่ประมาณนี้แล้วกัน มีทั้งเพชร2เม็ดเนี่ยผมแล้วก็ ของแร่มากมายก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมก็แค่ลงไปสำรวจเฉยๆนะโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะทำการเอา iron nugget มา craft เลยดีกว่านะเพราะว่าเราต้องใช้ andesite alloy ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เอาสัก12อันนี้แล้วกันมา craft เป็น iron nugget ได้มาโคตรเยอะปุ๊บเรียบร้อยได้มาทั้งหมด32ก้อนนะ อย่างต่อไปที่ผมจะทำก็คือการทำเจ้าตัวของเครื่องปั่นนั่นเองครับผมเกือบลืมแล้วแม่ง เมื่อกี้สำรวจนานเกินนะ โอเคเดี๋ยวต้องต่อเฟืองมาก่อนเพราะว่าเฟืองต้องเป็นแนวนอนนะครับ เรียบร้อยเราได้ทางด้านของ Mechanical Mixer แล้วนะผมไปเดี๋ยวไปวางสักที่หนึ่งเดี๋ยว แล้วก็อย่างหนึ่งผมต้อง craft เจ้าตัวของถ้วยที่รองมาด้วยนะผมนี่ถ้วยก็คือนี่เจ้าตัวนี้นะครับนี่ basin นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยผมจะวางไว้ข้างๆกันแล้วกันนะห่าง1บล็อกนะครับ อ๋อเดี๋ยวดิ ผมต้องวางให้เฟืองจักรมันเป็นแนวนอนก่อนนะ ต่อไปข้างๆครับผมแล้วก็ วางเป็นแนวนอนแนวนอนก็คือแนวนอนนี่แบบนี้ครับผมนี่เราได้แล้วนี่ครับแนวนอนแบบนี้แหละ แล้วก็ต่ออันเล็กลงมานะ โอเคเนี่ยผมเราได้แล้วแนวนอน หลังจากนั้นก็วางเจ้าตัวของ Mechanical Mixer ลงมาเลยปุ๊บนี่ครับผมมันก็จะหมุนแบบนี้แล้วเป็นไงได้แล้วต่อไปก็วางถ้วยข้างล่างเลยครับ นี่โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการผมจะทำการใส่ แร่ลงไปเลยแล้วครับผม ของที่จะมาทำ rose gold อะไรก็คือใช้ทองแดงกับทองนะหรือเปล่าวะแป๊บนึงขอดู ใช่ไหม นี่ครับผมโอเคใช้ copper 3อันนะครับผมแล้วก็ gold ingot อีก3อันก็จะได้ rose gold มาอีก1อันนะเพราะฉะนั้นผมจะเอามาชุดหนึ่งแล้วกันนี่ ทองชุดหนึ่งพร้อมกับ copper อีกชุดหนึ่งครับผมซึ่ง copper ผมมีแค่11อันว่ะ ต้อง craft เพิ่มมาถูไม่เป็นไรเผาก็ได้ โอเคผมว่าแร่ที่ผมรอน่าจะเสร็จแล้วนะผมนี่ อ้าว57อัน what the fuck ทำไมไม่ครบชุดหนึ่งวะเนี่ย เฮ้ยทองแดงผมหาย นี่เรียบร้อยครบแล้วชุดหนึ่งไปครับเดี๋ยวเราเอาไปเผากันเลยดีกว่ามาครับผมเดี๋ยวเราจะต้องการกดโยนลงไปเลยนะนี่คลิกใส่ลงไปปุ๊บเรียบร้อยครับกำลังปั่น ผมบอกเลยผมโคตรชอบเวลาปั่นนะนี่ Mix it up ครับผม Advancements Made นี่ บอกเลยว่าโคตรอย่าง rose gold นี่ครับผมเห็นไหมเราได้ rose gold มาแล้วนะ รอไปเรื่อยๆนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วครับได้มาประมาณ21ก้อนนะครับหลังจากนั้นครับผมให้เดี๋ยวเราต้องทำการ craft เจ้าตัวของที่อัปเกรด rose gold นะผมก็คือนี่มันก็คือสิ่งที่เรียกว่านี่ rose gold upgrade นั่นเอง เดี๋ยวผมลองหาดูแล้วกันเพราะผมจำได้ว่าผมก็เก็บมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมลองหาดู นี่ไงหูได้มา3อันเลยครับนี่ rose gold upgrade โอเคดูเหมือนว่าผมต้อง craft เพิ่มว่ะขาดได้แค่อันเดียวเองแม่งเลย craft ไงวะเดี๋ยวขอดูแบบวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็วางหินตรงนี้แล้วก็วาง แบบนี้โอเคได้แล้วครับผม4อันมาเดี๋ยวเราไปอัปเกรดเกราะให้เป็น rose gold กันเลยดีกว่า นี่ได้แล้ว smithing table ครับแล้วก็วางไว้ตรงไหนดีวะผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ มาได้เวลาอัปเกรด ใส่ไปเลย โป๊ะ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 เรียบร้อย Rose Gold Helmet Rose Gold บอกเลยว่าโคตรอย่าง Guns N' Roses นะครับผม เรียบร้อยได้แล้ว ตอนนี้เราก็ถือว่าชุดเกราะเราเป็นสี เหลืองอมชมพูนะผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว นี่เป็นไง แว่นตาโคตรอย่างไอ้มดแดงนะผม ต่อไปผมจะอัปเกรดทางด้านของ Rose Gold ให้กลายเป็นชุดเกราะ เพชรนั่นเอง ซึ่งมัน craft นะไม่ใช่อัปเกรดผมพูดผิด นี่วิธีการ craft ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดู quest ครับผม นี่ครับผมวิธีการ craft ก็คือตามนี้เลยนี่เราต้องเอาชุดเกราะ Rose Gold มาวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ตามด้วยเศษเพชร3อันนะครับผมแล้วก็ เม็ด diamond อีก2ผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ13ก้อนนะผมซึ่งเราก็น่าจะทำชุดเกราะได้นะโอเคผมจะเริ่ม craft เลยแล้วกันแล้วก็เพชรอีก22อัน น่าจะพอนะครับ โอเคมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าอย่างแรกหมวกใช่ไหม เรียบร้อยได้แล้ว Diamond Helmet craft แล้วครับผม Cover me with diamonds ได้แล้วหนึ่งชิ้นต่อไปชิ้นที่2ก็คือเสื้อ แบบนี้เรียบร้อย Diamond แล้วก็กางเกงครับผมกางเกงก็รองเท้าก็โอเคครับแบบนี้เศษเพชร ปึ๊บเรียบร้อยครบเซตแล้วครับ Diamond full set มาผมใส่เลย นี่ บอกเลยว่าโคตรอย่างฟ้าทั้งตัวนะ แหมอย่างเซียนจัดต่อไปนะผมวิธีการต่อไปที่ผมจะทำก็คือการนี่อัปเกรดเจ้าตัว Enchanting Table ให้กลายเป็นสุดยอดแห่ง Enchant ครับผมก็คือ Enchanting Infuser นั่นเอง Amethyst นี่ผมไม่มีปัญหาเรื่องการหานะผมเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะ โอเคครับผมเจอ Amethyst แล้ว อย่างต่อไปก็คือ Crying Obsidian ซึ่งมันน่าจะอยู่สักที่หนึ่งแล้วกันผมต้องหาซากประตู Nether ให้เจอนะผมอ๋อท่านผู้ชมผมรู้แล้วผมจะต้อง craft สิ่งที่เรียกว่าเครื่องเป่านะผมเครื่องเป่าก็คือเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเครื่องเป่าก็คือเจ้านี่ครับผมนี่ที่เป็นพัดลมนะครับนี่ Extended Fan นะนี่ครับผมเราต้องใช้พัดลมนี้ครับผมในการเป่านี่มันจะมีนี่ครับผมวิธีการที่ผมจะทำก็คือผมจะต้องใช้ลาวานี่ผมวางไว้แล้วก็ต้องเอาบล็อก soul sand ไปวางไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็เผาบล็อก obsidian ธรรมดานะผมคือเราต้องเผาบล็อก obsidian ด้วยไฟสีฟ้านะผมแล้วก็ต้องไปหา soul sand ซึ่ง soul sand วิธีการ craft ก็คือเราต้องใช้ทรายธรรมดาบวกกับ soul นี่ครับผมนี่บวกกับอันนี้ครับผม Ethereal Spirit นะในการ craft นะครับผมต้องเอามา เรียงล้อมรอบนะนี่ครับผมแล้วเราก็ต้องวางเจ้า Eternal Spirit อย่างนี้นะแล้วก็วางทรายไว้ตรงกลางครับผมนี่แล้วก็จะได้ทางด้านของ soul sand นะครับเพราะ soul sand เหตุผลที่ ทำ soul sand เพราะว่าไฟมันจะเป็นสีฟ้านะโอเคก็ใช้ sharp บวก andesite casing แล้วก็พัดลมก็ใช้ เหล็กทุบแล้ว4อันบวกกับ andesite alloy 1อันโอเค ไซอลอยเหล็กทุบแล้ว4อันเรียงแบบนี้เป็นใบพัดแล้วก็ ปุ๊บปั๊บรับโชคได้แล้วนี่ ได้แล้วครับผม Expensive Fan ผมก็จะวางไว้สักที่แล้วกัน วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเป่าปุ๊บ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 หาอะไรเดี๋ยวหาบล็อกอะไรกั้นไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ขุดเอาไว้ แล้วก็เอา flint and steel มาจุดตรงนี้นะ flint and steel จุดตรงนี้ครับ มันก็จะไฟก็จะติดขึ้นมานะ แต่ผมต้องต่อเฟืองให้มันลงมาก่อนว่ะอันดับแรก โอเคครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้อง craft เจ้าตัวของ gear shift ที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้พัดลมเราหมุนไม่ถูกด้านนะผม ไม่ดูดเข้าไปหรือไม่ปล่อยออกมานะ นี่ได้แล้ว gear shift ครับผม มันจะสามารถปรับเปลี่ยนการหมุนของ พัดลมได้นะ เป็นดูดหรือเป็นเป่านะครับ นี่วางไว้ข้างหลังนี้เลย ผมต้องวางไว้ตรงนี้ โอเค นี่ได้แล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็แค่ต่อเจ้าตัววงจรนี้ครับผมให้มันมาต่อกับพัดลมนะ ตอนนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อแบบนี้ครับผม ปุ๊บ แล้วก็ เอาเจ้าตัว shaft แล้วก็ craft shaft ครับผมต่อมาจากตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ โอเค เรียบร้อย Advancement Windmaker นี่ครับผมเราได้แล้ว เครื่องลมนะนี่ครับผม แล้วมันก็จะเป่าเราได้นะเห็นไหมนี่โคตรเท่บอกเลยนี่ครับเป่า ฟึบ เดี๋ยวผมจะต้อง craft lever มาด้วยนะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนกระแสสลับนะผมเป็นวงจรกระแสสลับนะ เดี๋ยวเราก็จะวางไว้ตรงนี้ ปุ๊บเห็นไหมพอถ้าเราเปิดครับผม ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะเป็นการดูดเข้าไปแทนเห็นไหมผมปล่อยเมาส์ละนี่ครับมันจะเป็นการดูดลมเราเข้าไปแทนนะ แล้วก็กดยกสวิตช์ ก็จะเป็นการเป่าออกมา นี่เป็นไง บอกเลยว่าเป็นไอเดียที่โคตรเจ๋งนะครับ นี่เรียบร้อยผมสร้างเป็นบล็อกที่กั้นไปแล้วครับผม แล้วก็โยนของเข้าไปมันก็จะไปเผาแล้วก็มากองกันอยู่ตรงนี้นะ และอย่างหนึ่งผมก็ต้องไปหา obsidian ด้วยเพราะฉะนั้นเปิด map ครับ มันจะมีนี่ไงมีบ่อลาวาใกล้ๆ นี่ตรงนี้ เอาน้ำไปวางให้มันดับให้หมดนะ นี่หูลาวาบอกเลยว่าโคตรอย่างใหญ่หลวงนะครับ วางให้หมด ปุ่ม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 เรียบร้อย ประมาณนี้ก็น่าจะพอมั้ง โอเค ครบแล้วครับ3ก้อน เราไปเผากับไฟสีฟ้าเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา craft flint and steel กันเลย Flint and steel Chicken Jockey I am steel แล้วเราก็จะเผา obsidian ให้กลายเป็น crying obsidian นั่นเอง โอเคมา ได้เวลาโยน obsidian ลงไปครับ ปุ๊บ เรียบร้อยตอนนี้มันกำลังเผาอยู่นะ รอมันทำปฏิกิริยาออกซิเดชันนะผม ชุดหนึ่งไป มาต้องออกแล้วตรงนี้ ได้เวลาสร้างเจ้าตัวของ Enchanting นะครับผม โอเค ต่อไปก็ใช้หนังสือนะ เล่มหนึ่งหยิบมาเลย โปร แล้วก็ Enchanting Table ขุดมา ต้องวางแบบนี้ครับผม แล้วก็วางนี้2อันอย่างนี้ แล้วก็วางนี้อันนึง แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็วางอันนี้เรียบร้อยได้แล้ว Enchanting Infuser ว่ะ เรียบร้อยได้แล้วครับ นี่ Quest Complete วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ แล้วมันก็จะสามารถเลือก Enchant ได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้มันยังเลือกไม่ได้เพราะว่าผมยัง ไม่ได้วางหนังสือล้อมรอบมันทีนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการ craft เจ้าตัวของบล็อกหนังสือมาวางล้อมรอบเจ้าตัวบล็อก enchanting เลยนะ ใช้บล็อกหนังสือประมาณ9คูณ2กับ9 2 18นะผมเราต้องใช้ทั้งหมด 18 บล็อกนั่นเอง ใช้บล็อกหนังสือทั้งหมด 54 บล็อกนะครับผมในการ craft นี่กูได้มากูมีแค่ 8 บล็อกเองให้ตายเถอะ ผมต้องหาหนังวัวก่อนว่ะ กระดาษนี่มีเยอะเลยนะ ผมต้องการแค่หนังนะครับ หนังปีศาจก็ได้นะ หนังปีศาจในการ craft นี่หนังปีศาจโหมีอยู่เยอะเลยครับ มา craft เลย เป็นหนังวัวปุ๊บ โอเคท่านผู้ชม เรียบร้อยตอนนี้เราได้มาประมาณ 60 กว่าอันนะ ซึ่งพอดีแล้วนะครับ อย่างต่อไปก็คือใช้บล็อกหนังสือนั่นเอง เรียบร้อย โอเคพอดีว่ะ 6 อันนะครับ วางเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เท่านี้ก็จะ enchant ได้แล้วครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอย้ายให้มันเข้าไปหน่อยดีกว่า มันไม่อยู่ตรงกลางนะ ได้เวลา enchant แล้วโว้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลแล้วนะครับผมว่าเลเวลเราจะพอหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ52 มั้ง โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอุปกรณ์ของผมให้กลายเป็นเพชรให้หมดก่อนแล้วกันนะผม อย่างเช่นขวานเอยหรือว่าจะเป็น shovel นะ เรียบร้อยครับผมอุปกรณ์ของผมเป็นเพชรแล้ว แล้วก็ทั้งตัวผมก็เป็นเพชรหมดแล้วนะ ต่อไปได้เวลา enchant ผมจะ enchant ทางด้านของทวนบาลันก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่ามันดูเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดก่อนนะ อ๋อผมลืมไปไอ้เหี้ยคือถ้าเรามี enchant อยู่เราไม่สามารถจะ enchant ได้นะผมคือผมต้องล้าง mending ออกก่อนวะถึงจะ enchant ได้เนี่ยผมสาธิตให้ดูนี่เหมือนขวานนะครับไม่มี enchant ทีมันก็จะสามารถนี่ enchant ได้นะโป๊ะโอเคมารีทวนบาลันครับ เรียบร้อย มา enchant กันเลยโป๊ะอย่างแรกครับผม sharpness มานี่ครับผมมันก็สามารถให้เลือก enchant ได้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ telekinesis ครับผมก็คือตีแล้วไอเทมมันก็จะถูกดูดเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องเดินไปเก็บนะครับ แล้วก็ knockback ทีสะท้อนกลับ Unbreaking Death Wish Leech Pulsation นะครับผม Fire Sweeping Edge แล้วก็ Fire Aspect ไม่เอาอะ Looting แล้วก็ Soul Fire นะครับผม อันนี้มันจะแรงที่สุดนะ วิญญาณไฟ ปุ๊บ เรียบร้อยมา แล้วเราก็แค่กดตรงนี้ผมปุ่มเขียวๆนี้ มันก็จะ enchant ครับ โดยใช้เลเวลทั้งหมด 42 เลเวล จัดมา นี่ Enchanter นะผมเราได้แล้วดูโห Enchant โคตรอย่างแน่นนะบอกเลย นี่ มาบอกเลยว่าโคตรโหดนะผมโอเคเดี๋ยวผมไป Enchant Mending เข้าไปด้วยแล้วกันนี่ Mending ใส่ Mending เข้าไปเป็นโคตรอย่างไร้เทียมทานบอกเลยนี่ดู Enchant ลกเต็มหน้าจอหมดเลยนะครับ ต่อไปผมจะทำการ Enchant ทางด้านของ Pickaxe แล้วกันนะครับเก็บมา Enchant เลย ต้องไปรีเอา Mending กับ Vein Mining ออกก่อนนะครับ แล้วก็รีเลย Efficiency Smelter Smelter อย่านะ เพราะ Smelter เป็นแบบขุดแล้วมันจะทำให้บล็อกที่เราขุดมาครับมันจะเผาให้อัตโนมัติเลยนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเลือกครับ แล้วก็ Telekinesis Unbreaking Vein Mining โอเคโอ้ยไม่พอว่ะแม่งเลเวล44ผมมีอยู่40มาได้เวลาฟาร์มครับผมบอกเลยว่าทัวร์มารันขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรมาต้านทานได้นะยังไงครับ2ตัวตรงนั้น ต้องการแค่4เลเวลเท่านั้น มาเลยโหบอกเลยว่าโคตรแกร่ง creeper ก็ไม่กลัวบอกเลย นี่ครับผมเห็นไหมของมันจะถูกดูดเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะ นี่เป็นไง นี่ได้สติง มา นี่ก็ฟาร์มยาวๆครับ โหท่านผู้ชม ผมฟาร์มจนแม่งมี Undead Army เกิดเลยว่ะดูดิ เชีย monster โคตรเยอะเลยครับ ผมไม่กล้าไปสู้นะไอ้นั่นก็ตัวอะไรไม่รู้อะไอ้ตัวที่มันเป็นโครงกระดูกนะโคตรน่ากลัวเลย เอาวะ ไหนๆก็ฟาร์มซะหน่อยไปโว้ยเฮีย อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยอะไรวะเนี่ย เวแล้วเวแล้วเวแล้ว เฮ้ยเฮียแม่งตามหลังผมเลย โอ้โหโคตรอย่างบ้าคลั่งบอกเลย อะไรวะเนี่ย Light Stealer คือตัวอะไรวะเฮ้ยหมวกนี้ก็มี2ตัวเลยครับ อ๋อเฮียมิชชันนารีฆ่ากูตายเลยว่ะ โอเคแต่ที่รู้เวล44แล้วว่ะมาเวนชาร์จเลยครับไม่รีรอยทั้งนั้น มาครับผมเรียบร้อย ครับแล้วโว้ยเวลเหลือ1แล้วก็ Enchant Mending ใส่เข้าไปให้กับ pickaxe ครับผม Mending นี่มันมีความสามารถพิเศษก็คือเราสามารถกดย่อครับผมแล้วก็กดคลิกขวาที่อุปกรณ์ Mending มันก็จะซ่อมให้นะครับผมนี่แบบนี้ โอเคแต่ว่าเวลกูไม่พอว่ะโอเคนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันผมเก็บของแบบโอเคครับผมก็อุปกรณ์ Enchant ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมว่าผมขี้เกียจไป Enchant แล้วนะผมไว้ Enchant ในนอกรอบแล้วกันนะพร้อมกับพวกชุดเกราะพวกนี้นะผม โอเคก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ไม่พลาดคลิปใหม่ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะผมโอเคก็บ๊ายบาย see you again next time นะผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วอู้เย่ ไปแล้วครับ ไปแล้วเจอกัน